วันนี้มีปาร์ตี้ก็เลยจะทำกะเพราไก่ไปด้วยค่ะ ไม่เคยไปเฉยๆหรอกวะ <laughs> ทุกปี เป็นปาร์ตี้meeting สำหรับน้องชายแฟนทำกะเพราไก่ไป อันนี้สำหรับฝรั่งก็เลยต้องมีสีสันหน่อยค่ะ ก็ใส่capsicum สีแดงสีเหลือง นี่ก็ตำกระเทียมกับตะไคร้นะคะ Garlic and lemongrass together crack ไม่ใช่ crack ป๊อกป๊อกอะ <laughs> ก็ผัดไปค่ะ มันไม่มีคนถือกล้องให้ก็เลยต้องมาตั้งกล้องนะคะ ได้ผัดให้หอมๆแค่นั้นแหละค่ะ เพราะว่าไม่ทำสุกมาก ไม่ทำอันนี้เนาะไม่ทำแบบกรอบๆเนาะผัดให้แค่หอม ก็ stir fry เนาะ <laughs> Chicken Basil เนาะไทยสไตล์นั่นน่ะอันนี้ไก่บดค่ะซื้อมาโลละ10 ดอลลาร์ทุกวันนี้ แต่ก่อนโลละ7-8แต่ตอนนี้ก็ทุกอย่างเปลี่ยนไปเนาะตามกาลเวลา มาผัดมา stir fry chicken mince with garlic and lemongrass แต่ว่ามันเป็นเขาเรียกอะไรนะ ไม่เชิงว่ากะเพราเนาะถ้ามันใส่ตะไคร้อะอะไรนะโคไม่ใช่ลืมอีกแล้ว <laughs> เขาเรียกอีกอย่างหนึ่งนี่แหละ แต่ว่ามันก็ใส่ใบกะเพราก็เรียกกะเพราเถอะเราเพิ่มเติมตะไคร้ให้มันหอมๆอ่ะ Put lemongrass made it feel smell นะแล้วก็ได้สมุนไพรเพิ่มขึ้นด้วย ถ้าทำจริงๆแล้วมันไม่เกิน10 นาทีนะเนี่ย อันนี้เราตามเราไม่ได้ตัดต่อเพิ่มนะตอนวิธีทำตามนี้เลย ไฟแก๊สไม่แรงเท่าอันนี้หรอก แต่เออแรงอยู่แรง แต่ว่าใส่ทำพร้อมกันหลายหัวไม่ได้เหมือนมันไม่แรง <laughs> ฟังใช้ไฟฟ้ามันจะเร็วกว่าแก๊สแก๊สมันช้าอยู่ผัดไปจนกว่ามันจะให้มันสุกก่อน ไม่ได้ใส่น้ำมัน พืชเยอะนะ เพราะว่า มิ้นท์มันก็จะมีไก่เขาจะบดไปพร้อมกับหนังอะเนาะ บางร้านเขาก็แยกหนังไว้ขายอีกนะ แต่ร้าน นี้เขาเพิ่ม บดใส่หนังมันก็เลย ออกมันๆมันก็ดีกว่าแหละกะเพราถ้าไม่ ลองเอาหน้าอกไปผัดแล้วแบบไม่มีมันมันก็ไม่อร่อยนะ ตอนแรกเรากินไม่เป็นนะไอ้ ย่างอกเฉยๆอะ นี้ลองทำดูเอาอกแค่อกไปย่างแบบแห้งๆมันก็อร่อยไปอีกแบบ ทีนี้ติดใจเลยเพราะว่า พวกฝรั่งบางคนน่ะ ไม่ใช่พวก <laughs> ทุกคนแหละส่วนมากเขาจะไม่กินหนัง ไม่กินส่วนมันๆเขาจะกินแบบ เน้นเนื้อๆนะแต่แฟนเราเขา เพิ่ม นี่ ใส่หอมแดงค่ะ หอมแดงใหญ่นะ เพิ่มสีสันเฉยๆหรอกค่ะแต่ว่าใส่พร้อมไปก่อนจะสุกเพราะว่ามันออกแข็งๆนิดนึง Red onion เขาจะ กินสดนะใส่ สลัดผักอะนะ เอามาใส่อันนี้เพิ่มสีสันเฉยๆค่ะแต่ก็เพิ่มโปรตีนวิตามินไป แฟนเราเริ่มมากินมันๆได้ก็เพราะอยู่กับเรานี่แหละ ยิ่งลาบนะถ้าไม่ใส่เป็นแบบมันๆนี่แบบไม่อร่อยไปเลยนะเคยลาบแต่อกไงแล้วมัน หรือว่าเราติด กินแบบมันนิดนึงอะไรเงี้ยเนาะ Chicken mince เขาจะ อันนี้ ผสม skin little bit skin and make great flavor when after ready cook นะ ผัดไปหม้อใหญ่ๆนี่แหละ ฝรั่งเขาก็ กินกับมากกว่ากินข้าวนะ เขาไม่เหมือนบ้านเรา อันนี้ก็เอาใส่หลังแท็กซี่ไปนะคะ <laughs> เพราะว่าใส่ข้างในมันกลิ่นกะเพราอันนี้เขาเรียกกะเพรากฤษมันจะแรงแรง แรงเป็น10เท่าของกะเพราแดงบ้านเราเลยนะ นี่ oyster sauce oyster sauce น้ำมันหอย ใส่เยอะก็ไม่ดีนะเค็ม ใส่พอดี เราทำกับข้าวเราไม่เปลือง เครื่องปรุงมาก ใส่เยอะมันไม่ดี
Do the shower first, huh?
โอเค Chicken stock ผงไก่ แค่นี้แล้วก็เกลือซอส ใส่เกลือนะคะถึงจะไปด้วยกันได้ ใส่น้ำปลามันจะคาวบางอย่างกับผงไก่อ่ะ ผงไอเนี้ยผงรสดีอ่ะใส่เกลือเขาจะไม่คาว ไปงานไหนทำงานอะไรปาร์ตี้อะไรเราก็จะทำกะเพราไก่ไม่ขาด แบบนี้แหละเพื่อนบางทีถ้าทำหน้าหนาวไม่มีกะเพราก็ไม่ใส่แต่ว่ามันก็เป็นกะเพรารสชาติมันก็เป็นกะเพราอยู่นะ เพราะว่าเราใส่หอมลงไปมันก็รสชาติออกกะเพราแล้ว จะทำตลอดงานปาร์ตี้ ขาดไม่ได้เลยค่ะงานปาร์ตี้กะเพราไก่ มันจะหมดก่อนอะไรทั้งนั้น <laughs> เพราะว่าเขาบอกว่ามันมีผักมีอะไรเขาไม่เคยกินแบบกับข้าวใส่ผักไง แต่เราก็ทำได้ทุกกะเพรานะกะเพราซีฟู้ดหน่อยก็ ซีฟู้ด basil หน่อยก็จะไม่ใส่เครื่องเยอะเพราะว่าซีฟู้ดเขาจะออกเค็มๆ จนชำนาญน่ะ แฟนบอกว่ามาบ้านเราไม่กินกะเพรานี่ไม่ได้เลย <laughs> ทุกที่
You hungry? I make this first.
ทุกครั้งกันนะ เวลาเขาชอบแฟนเขาชอบจัดปาร์ตี้ไง ได้สังสรรค์ได้พบปะเพื่อน งานวันเกิดเขางานวันอะไร ปาร์ตี้ก่อน สมัยก่อนตอนที่ยังไม่มีลูกนี่ เกือบทุกอาทิตย์อ่ะ มาไปไหนมาก็มีเพื่อนมา แต่ก่อนเราเป็นคนทำกับข้าวใครมาบาร์บีคิว แล้วเราก็เก็บล้างที่เราบอกว่าเราไม่ล้างแล้วเขาก็ไปซื้อเครื่องล้างจานมาเนาะก็ปาร์ตี้เหมือนเดิม แล้วก็กองไฟดื่มทำอย่างนี้แหละ แต่ก่อนยังไม่มีลูกก็โอ้กับเพื่อนนะเพื่อนสนิทมาทุกอาทิตย์ วันศุกร์ก็มาแล้ว เลิกงาน <laughs> มันก็ meeting พบปะเนาะแต่ก่อนไม่แต่ก่อนละตอนนี้เราก็ไม่มีเพื่อน แฟนเขาก็พยายามหาเพื่อนแต่ส่วนมากก็จะได้เพื่อนฝรั่งอะเนาะเพื่อนคนไทยเขาทำงานหมด แล้วเขาตอนนี้เพื่อนคนไทยเขาก็จะประมาณว่าคบคนไทยแล้วมีแต่เรื่องมีแต่ปัญหาแล้วก็ยืมเงินกันอะไรงี้ไง <laughs> แต่เราเนี่ย เราจะทำเป็นแบบยืมเงิน ถ้าแบบเพื่อนจริง ๆ อ่ะ แค่ถาม ต้องการเงินแค่ถามเขาแบบแค่ถาม มันก็มีความสุขนะแสดงว่าเขาเป็นเพื่อนที่ดีประมาณเนี้ยเนาะแต่ส่วนมากเราไม่นี่หรอก ถ้าแบบมาโชว์เงินแล้วแบบทำเป็นยืมหน่อย ไม่มี อย่างเงี้ยมาคบเราเพื่อหวังผลประโยชน์ให้แต่เราช่วยยังไง นี่การันตีเลยเนี่ย ไม่มีข้าว ข้าวหุงไม่ทัน กินกับขนมจีน